ครับผมเราได้คนที่เป็นเลข1กับเลข 2 นะครับผมขอรบกวนคนเลข2เดินก้าวมาข้างหน้า1ก้าวครับผมใครที่เป็นเลข2ครับเดินก้าวมา
ครับผม เลข 2 9มานะ 9
ครับผมเมื่อก้าวมาปั๊บ ใครท่านใดที่เรา ไอ้มางงสับสน
1
ครับ ครับ ครับผมนี่แหละครับผิด ทีนี้คนที่นับ2นะครับขอความกรุณาหันหลังกลับครับผม
ครับ หันหลังกลับฮะใครนับ 2หันหลังกลับไป
กลับครับผม แล้วกลับไปคู่กับคนที่นับ1ก่อนหน้าเราเอามือจับกันไว้ครับผมเอามือจับกันไว้
จับมือคนหลังหนึ่งนะจะมีเป็นคู่แบบนี้เลย
ครับผม ครับผม
ครับ
คุณพ่อไม่มีคู่
นี่ไงครับคู่พี่ต้นไง
ก็นี่ไงก็เปลี่ยนเลยครับผม คุณต้นก่อนคุณต้นก็มาอยู่คุณพ่อมาอยู่ด้านนี้ดีกว่ามา
แทนก่อนแทนก่อน
โอเคจับคู่
มีท่านไหนมีคู่ไหมฮะ
ไม่มีใครคู่ไม่มีคู่เหรอฮะ
ไม่มีคู่เดี๋ยวเรายืมคน
ครับผม
อ๋อเหลือหนึ่ง
มาเลยครับพี่
มาแล้ว
มาแล้วครับเรามีคู่แล้วครับ
มาฮะ มาเลยครับผม
ครับผมพี่ป้อมครับเป็นเชิญครับพี่เขาต้องการพี่อยู่คนเดียวพี่ป้อมครับพี่
ครับผมขาดพี่ไม่ได้ฮะมันจะขาดคู่ทันทีมาแล
ไม่ได้ครับพี่ป้อม้ช่วยคู่พี่เล็กนิดนึง
ว นี่ฮะคู่เล็กเลย
จับคู่
คู่ด้วย
ครับผมคู่ด้วย ครับผมขอขอบพระคุณทุกท่านที่มางานมงคลสมรสนะครับผม
มาร่วมกันแตกกันแล้ว
นะฮะ ปล่อยมือแล้วครับเมื่อเราได้คู่แล้วนะครับเพลงมีอยู่ว่าอาจจะเพลงเก่านิดนึงนะบางท่านอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับเพลงนี้จะชื่อว่าเพลงมันยกร่องนะครับผม
ครับผม
ดนตรีมาลองกันมันยกล่อง ก็ทองแดนไทยสาวสาวหน้ามนต์ทำไมเป็นคนหลายใจใครล่ะใครล่ะที่จะไม่น่าน้อยใจ ทำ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  มันน้อยใจ
ใจน้อยใจ
เป็นทุกเพลงเลยเนี่ยพี่ ง่ายๆครับถ้าเรามีอยู่งี้เมื่อเราเป็นคู่บัดดี้กันเราก็ต้องมองหน้ากันมองหน้ากันนิดนึงนะครับเมื่อเพลงขึ้นมาปั๊บเราต้องแสดงความจริงใจเราต้องแสดงสปิริตนิดนึงนะครับเมื่อเพลงมามันยกล่องเราต้องมันเลยครับมันยกล่อง ก็ต้องแต่งไทยสาวๆหน้ามนต์ทำไมเป็นคนหลายใจใครล่ะพอใครล่ะเนี่ยให้ยกนิ้วขึ้นนะฮะไปทางซ้ายก่อนเสมอใครล่ะใครล่ะที่จะไม่น่าน้อยใจเพราะพอ นี่ไง มายืนที่เดิมนะเราหมุนหนึ่งรอบ พอช่วงแทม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 เราอย่างนี้ครับแทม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  มันน้อยใจน้อยใจลองดูครับ
ขอ
ลองผมทำให้ดูอีกทีมันยกล่องฟักทองแตงไทยสาวสาวหน้ามนต์ทำไมเป็นคนพอใครล่ะไปซ้ายก่อนใครล่ะที่จะไม่น่าน้อยใจ แทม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 มันน้อยใจน้อยใจโอ เคเข้าใจนะครับทุกท่านนะครับ นะครับ คู่ไหนทำมันสุดเดี๋ยวมีรางวัลให้บนรถบัส
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวมีรางวัลให้ ครับผม
อ๋อเบาๆได้พี่เบาๆได้ไม่เป็นไร
ครับผมเราพอช่วงทำ
ได้จ้ะได้
แบบนะฮะแล้วแต่คู่ไหนถ้าแบบดูอย่าง
ครับผม
ท่านไหนสนิทกันเยอะก็แถมเยอะหน่อยท่านไหนแบบนั้นก็นิดๆหน่อยๆนะฮะเป็นสีสันให้กับ
อ่า อ่านะครับผมนะครับผม
ครับผมพร้อมนะครับ เราเยอะ
มีเตรียมด้วยเราเยอะ
ครับผม3 4มัน
ยกลองฟักทองแตงไทย
แต่ไทยสาวๆหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจใครล่ะใครล่ะที่จะไม่น่าน้อยใจ ทำนะทำมันน้อยใจ
ใจน้อย
ต้องยืนที่เดิมอยู่ที่เดิม
เรายืนที่เดิมหันหน้าหากันเหมือนเดิม
อยู่ที่เดิมเสร็จแล้วอยู่ที่เดิมครับผมต้องอยู่ประกบคู่กันต้องมีคนไหนกับน้องคุณพ่ออยู่ตรงนี้
อ่า
ครับผมเสร็จแล้วเมื่อ เราจะมีเสียงนกหวีดดังหนึ่งครั้ง
ตอบนกหวีด
ท่านใดเป็นคนที่หนึ่งครับเมื่อกี้นับหนึ่งครับ
ใครนับหนึ่งฮะ
นับหนึ่งครับให้ก้าวเท้าไปทางด้านขวาเพื่อไปหาคู่ใหม่
เราจะเปลี่ยนหน้าเพื่อน
3 4เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนคู่แล้วครับ
เปลี่ยนเลยฮะใครนับหนึ่งใครนับหนึ่ง
คนนับสองวงในอยู่กับที่
สองอยู่เฉยๆเพื่อนไป
ของอยู่เฉยๆเฉพาะคนหน้าเราจะได้คู่ใหม่ทันทีครับผม
เราจะเจอหน้าเพื่อนใหม่ทันที
ได้เพื่อนใหม่ครับผม3 4 มันยกล่องฟักทองแตงไทยสาวๆหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจใครล่ะใครล่ะที่จะไม่น่าน้อยใจ
มันยกลอง
แค่ ทำมันน้อยใจ เสียงนกหวีดเปลี่ยนคู่ มันยกล่องฟักทองแตงไทยสาวๆหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจใครล่ะใครล่ะที่จะไม่น่า
น้อยใจ
แทมแล้วแทมมันน้อยใจอีกรอบหนึ่งเอาเปลี่ยนคู่
ยกลอง
ฟักทองแตงไทย
สาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจใครล่ะใครล่ะจะไม่น่าน้อยใจ
ที่จะไม่น่าน้อยใจ เอ้าแทมแทมมันน้อยใจครั้งสุดท้ายเอ้า
ใจ มา เปลี่ยน
ครั้งสุดท้ายคู่หนึ่งมันยกล่องฟักทองแตงไทยสาวๆหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจใครล่ะใครล่ะที่จะไม่น่า
น้อยใจ
เอ้าแทมแทมมันน้อยใจ
น้อยใจ
ยืนอยู่กับที่ครับอยู่ที่
อยู่กับที่ฮะ
เป่าครับเปลี่ยนคู่
เปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่
เปลี่ยนคู่ครับ เปลี่ยนคู่เลยครับเป่าแล้วครับเสียงนกหวีดครับเป่าแล้วครับผมเปลี่ยนคู่ครับผม
เปลี่ยนคู่เลยฮะ เปลี่ยนคู่เลยครับ ครับ
ทีนี้เราจะเปลี่ยนเพลงคู่เราเปลี่ยนมาแล้วนะฮะเราจะเปลี่ยนเพลง อยู่ด้วยกันมา2 วันหนึ่งเดี๋ยวเขาหายใจดี
ครับ
นะครับเพลงต่อไปง่ายๆเป็นเพลงซ้อมๆนะครับผมอาจจะเป็นเพลงสุดท้ายของในวันนี้นะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เดินทางมากับน้องทีนะครับผมนะเป็นแฟนคลับที่น่ารักจริงๆนะครับผมนะฮะแล้วก็ อันนี้พูดไม่ได้พูดเพื่ออวยหรืออะไรประทับใจดูแล AF มา ก็หลายครั้งแล้วประทับใจตัวน้องทีจริงๆนะฮะดูแลพี่ๆเขาดีมาก
ขอเสียงปรบมือฮะ
ครับผม
ครับผม
จริงๆจริงๆอันนี้จากใจจากใจจากใจนะฮะ
เห็นด้วยเห็นด้วย
เห็นด้วยนะครับผมอ่ะเพลงสุดท้ายนี่คือเราอยู่ด้วยกันมา2 วันแล้วนะครับ1คืนแล้วนะฮะก็มีความสัมพันธ์เหมือนครอบครัวเดียวกันนะครับก่อนจากกันเราก็จะมีการขอนะฮะขอโทษกันบ้างหยิกกันหยอกกันบ้างนะครับผมด้วยเพลงนี้ครับโอ้เพื่อนเอ๋ยเรามาพบ
ครับ ครับผม กัน
สวัสดี
สวัสดี
สบายหรือสบายดี เรายินดีที่ได้พบกันนี่คือเพลงนะครับ
รอดูท่า
แล้ว ร้องด้วยแล้วก็ทำท่าต่อไปด้วยโอ้เพื่อนเอ๋ยครับยกมือขึ้น
โอ้เพื่อนเอ่ย
โอ้เพื่อนเอ๋ยเรามา
เรามาพบกัน
พบกัน บอกแล้วทำอะไรไปทางซ้ายก่อนแล้วมาทางขวานะครับผมนะครับ
ส วัส
โอ้เพื่อนเอ๋ยเรามาพบกันสวัสดีสวัสดีไปที่ไหล่เลยครับผมซ้ายก่อนซ้ายก่อนนะฮะสวัสดีเราเองนี่ฮะเรายืนตรงกันใช่ไหมครับมาซ้ายก่อนก็ต่างคนต่างซ้ายสวัสดีแล้วก็ทางขวาส
ดี ส
วัสดีนะครับแล้วก็สบายหรือ
วัสดี สบายหรือ
สบายหรือ สบายดี เรายินดี
เรายินดี
ได้
พบกัน
เหลืออีกทีหนึ่งนะครับตามนะครับ
โอ้เพื่อนเอ๋ยเรามาพบกันสวัสดี สวัสดี สบายหรือ
สบายดี
เรายินดีที่ได้พบกัน
โอเคนะครับผมอีกรอบหนึ่งนะ
ครับ
นะครับจริงๆแล้วนะครับโอ้
เพื่อนเอ๋ยเรามาพบกัน สวัสดี สวัสดี สบายหรือสบายดี เรายินดีที่ได้พบกัน
ฟังเสียงนกหวีดเปลี่ยนคู่ครับ
เปลี่ยนคู่
เปลี่ยนคู่ครับ โอเคครับผม
โอ้เพื่อนเอ๋ยเรามาพบกัน สวัสดี สวัสดี สบายหรือสบายดี เรายินดีที่ได้พบ
เปลี่ยนคู่ครับโอ้เพื่อนเอ๋ยเรามาพบกันสวัสดีสวัสดี
สบายหรือส สบายดีเรายินดีที่ได้พบกัน เพื่อนเอ่ยเรามาพบกันสวัสดีสวัสดีสบายหรือสบายดีเรายินดีที่ได้พบ
อีกรอบหนึ่งเอ้า
โอ้เพื่อนเอ่ยเรามาพบกันสวัสดีสวัสดีสบายหรือสบายดีเรายินดีที่ได้พบ
อีกรอบหนึ่ง
โอ้เพื่อนเอ่ยเรามาพบกันสวัสดีสวัสดีสบายหรือสบายดีเรายินดีที่ได้พบ
อีกรอบสุดท้าย
โอ้เพื่อนเอ่ยเรามาพบกัน สวัสดีสวัสดี สบายหรือสบายดี เรายินดีที่ได้พบกันขอเสียงปรบมือให้
ท่านครับผม
ขอบคุณครับร่วมสนุกสนานกัน ครับสำคัญในวันนี้
เราถ่ายรูปหมู่กันสักหน่อยดีไหมครับผม
ครับผมลงตรงนี้เลย